เตรียมลงทะเบียนคนละครึ่ง พลัส รอบใหม่ให้กับคนไทยกลุ่มนี้กลุ่มแรกนะครับกับข่าวสตางค์มีเดียวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นะครับล่าสุดเนี่ยทางรัฐบาลว่าที่รัฐบาลในอนาคตนะครับได้ออกมาบอกแล้วว่าจะมีการลงทะเบียนคนละครึ่ง พลัส รอบใหม่นะครับสำหรับกลุ่มที่จะได้รับการลงทะเบียนกลุ่มแรกนั่นก็คือกลุ่มตกหล่นหรือคนที่ยังไม่เคยได้รับสิทธิ์มาก่อนนั่นหมายความว่าในเฟสที่ผ่านมานั้นใครที่ยังไม่ได้สิทธิ์คนละครึ่งอาจจะด้วยเหตุผลลงทะเบียนไม่ทันสิทธิ์เต็มก่อนหรือว่าไม่ว่าอย่างไรก็ตามคุณจะได้รับการลงทะเบียนในกลุ่มแรกในอนาคตนะครับส่วนในเรื่องของเงินว่ารอบนี้เนี่ยจะได้ สองพัน หรือว่า สองพันสี่ร้อย ไหมรัฐบาลบอกว่าเดี๋ยวกลับไปประชุมอีกทีเพราะว่าต้องดูงบว่ามีงบประมาณเท่าไหร่แล้วถ้าแจกเป็นรายบุคคลจะได้คนละเท่าไหร่คุณผู้ชมครับถ้าหากว่ามีการแจกเงินคนละครึ่ง plus นี้คุณผู้ชมคิดว่าควรจะได้สักเท่าไหร่ถึงจะพอใช้ดีครั้งที่แล้ว สองพัน เนาะไม่รู้ว่าครั้งนี้เนี่ยจะเพิ่มหรือลดลงนะครับคุณผู้ชมคอมเมนต์มาได้หากใครที่อยากดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐมีคำถามอะไรเพิ่มเติมนะครับไปกดติดตามได้ที่ Facebook Page นะครับหรือว่า TikTok ข่าวสตางค์มีเดียส่วนใครที่ดู YouTube นะครับก็กดติดตาม YouTube ช่องสตางค์มีเดียหรือว่ากดกระดิ่งได้สตางค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอแล้วเจอกันในข่าวหน้าครับ